ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูปรวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในวันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา เมื่อเราเจอผู้อื่นที่เป็นทุกข์ เราอยากจะช่วยเขาให้พ้นทุกข์ เราจะช่วยยังไง ทำแบบไหน เราจะได้ไม่ต้องทุกข์ด้วยละเจ้าคะ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามคำถามไปแล้ว พระองค์ท่านได้ทรง เมตตาแสดงธรรมตอบ ดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย การที่เรานั้น เห็นบุคคลผู้อื่นเป็นทุกข์ เรามีจิตเมตตา ที่จะช่วยเหลือเขานั้นให้พ้นทุกข์นั้น ก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วลูกเอ๋ย เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้น เกิดความเมตตา เพิ่มขึ้นมาในจิตใจเรา ความเมตตานั้น ก็จะช่วยให้เรา ไม่สร้างกรรม ไม่เบียดเบียนใคร เพราะจิตที่มีเมตตาแล้ว ก็จะไม่ทำการเบียดเบียน ผู้หนึ่งผู้ใดเป็นแน่แท้ เราก็จะไม่สร้างกรรมเพิ่ม จิตของเรา ก็จะพัฒนาความเมตตาให้มีมากเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอยู่ในตัวของเรา นั่นคือสิ่งที่เราได้ ในการที่เจอผู้อื่น เป็นทุกข์แล้วเราอยากจะช่วยเขา มีความปรารถนา ที่จะดึงจะช่วยให้บุคคลผู้นั้น พ้นจากความทุกข์ ก็เป็นเรื่องที่ดีลูกเอ๋ย แต่ก่อนที่เรา จะช่วยบุคคลผู้อื่นนั้น หากว่าเรา จะช่วยโดยที่ไม่ทุกข์ได้ เราต้องดูพละกำลังของตนก่อน ว่าเรา พอที่จะช่วยเขาได้แค่ไหน ช่วยเขาได้ ยังไงบ้าง แล้วเรา ก็ช่วยไปตามพละกำลังแห่งตนก็พอ อย่าช่วยจนเกินกำลัง และเรา ก็ควรจะรู้ว่า ถึงแม้ว่าใคร จะเจอกับเรื่องอะไรก็ตาม ทุกคน ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ในวัฏสงสารนี้ ก็ย่อมยังถูก กฎแห่งกรรม คลุมเอาไว้อยู่ สิ่งที่บุคคลผู้นั้น เขาต้องเจอต้องเผชิญ นั่นก็เป็นเพราะว่า ตัวของเขานั้น เคยได้ทำสิ่งนั้นเอาไว้แล้ว และสิ่งที่เจอเรา เรามีจิตเมตตาที่จะช่วย ก็เพราะว่า เป็นความดี เป็นบุญกุศล ที่บุคคลผู้นั้นเขาได้ทำเอาไว้แล้วเช่นเดียวกัน ความไม่ดีก็ทำไว้แล้วจึงส่งผลมาในบัดนี้ สิ่งที่ดีก็ได้ทำแล้วจึงได้มีคนหยิบยื่นมือเข้าช่วยเหลือ แล้วให้เรา ปล่อยวาง กับความทุกข์ของบุคคลผู้อื่น ช่วยตามพละกำลัง ช่วยตามเหตุและปัจจัย ที่สมควรที่เราจะช่วยได้ลูกเอ๋ย แล้วเรา จะไม่เป็นทุกข์ในการช่วยเหลือบุคคลผู้อื่น ถ้าเกิดว่าเรา ไปช่วยคนอื่นจนเกินกำลังตน ท้ายที่สุดก็จะส่งผลให้ตนนั้น เหนื่อยเป็นทุกข์ในภายหลัง เมื่อเหนื่อยเมื่อเป็นทุกข์ในภายหลังลูกเอ๋ย เราก็อาจจะบ่น อาจจะยึดถือเอาความดีที่เราได้ช่วยนั้นเอาไว้ จนทำให้เรานั้น เป็นทุกข์ในภายหลัง ความดีที่ได้ทำไป ก็เลยเหมือนจะสูญเปล่า เลยกลับกลายเป็นว่า ช่วยบุคคลผู้อื่น ไม่สำเร็จไม่สมบูรณ์ดังที่ควรจะได้ ดังที่ควรจะดีลูกเอ๋ย ฉะนั้นให้เรา มีเมตตา แล้วจงมี อุเบกขา คือการวางเฉย วางเฉยเพราะความระลึกรู้ถึงกฎแห่งกรรม เมื่อรู้ถึงกฎแห่งกรรมแล้ว ก็ให้ดูพละกำลังของตน ว่าบัดนี้ตอนนี้เราพอจะช่วยอะไรได้บ้าง ช่วยได้แค่ไหน ให้ลองมาคิด ทบทวนถึงตนเองดูลูกเอ๋ย แม้แต่ตัวของเรานี้ เราก็ยังคงต้องถูก กฎแห่งกรรมนั้นคุมเอาไว้อยู่ กรรมใดที่เราเคยก่อไปแล้วที่ไม่ดี กรรมนั้นก็ยังคงส่งผลมา ให้เราได้รับผลของกรรมนั้นอยู่เสมอๆ กรรมใดที่ดีที่เราทำไป กรรมนั้นก็จะมีรอบส่งผลมา เช่นเดียวกัน ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรา จะเป็นเขา จะเป็นใครก็ตาม ให้ระลึกรู้ว่า ทุกดวงจิตที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้ ไม่มีใครเก่งเกิน กรรมที่ตนทำเอาไว้ ไม่ว่ากรรมนั้นจะดีหรือว่าจะชั่วลูกเอ๋ย แล้วจงปล่อยวาง เมื่อเราช่วยบุคคลผู้อื่น ช่วยไปด้วยความพอดีตามพละกำลังที่เราช่วยได้ เราก็จะช่วยอย่างไม่เหนื่อย เมื่อไม่เหนื่อย เราก็ช่วยอย่างเป็นสุข บุคคลที่ได้รับความช่วยเหลือให้พ้นทุกข์นั้น เขาก็จะพลอยเป็นสุขไปกับเราด้วย เมื่อเราช่วยเขาให้พ้นทุกข์แล้ว เราก็จะได้พ้นทุกข์ด้วย เช่นเดียวกัน จะได้ไม่ต้องมาแบก ความทุกข์เอาไว้ จมอยู่ในความทุกข์ในบุคคลใด บุคคลหนึ่ง พระยาธรรมเอ๋ย การที่เรานั้นมีความเมตตา ต่อบุคคลผู้อื่น มีความเมตตาต่อสัตว์โลก จิตต่างๆทั้งหลาย ที่เวียนว่ายตายเกิดร่วมกันนั้น เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าเรานั้น ก็ควรจะระลึกรู้ว่า เราทุกคน ก็ยังคงต้องเป็นไปตามกฎของกรรมเป็นแน่แท้ ไม่ว่าเรา ไม่ว่าเขา ไม่ว่าใคร ทุกคนก็ยังจะหนีไม่พ้นจากสิ่งเหล่านี้ จึงควรที่จะทำไป ตามเหตุความพอดีที่จะช่วยเหลือเขาลูกเอ๋ย ไม่ต้องไปทุกข์ ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไป ทำให้จิตของตนต้องพลอยเศร้าหมองไปด้วยเพราะมันเป็น ธรรมดาของมัน อยู่อย่างนั้นจงมองให้เห็นความเป็นธรรมดาของมันเถิดลูก โลกใบนี้ ก็เป็นเช่นนี้แหละลูกเอ๋ย ไม่มีใคร ที่จะปรับเปลี่ยน ไม่มีใคร ที่จะแก้ไขอะไรมันได้เลย นอกจากเรานี้ ต้องฝึกฝน อบรมจิตแห่งตน ให้ออกไปจากที่นี่ให้ได้ นอกจากบุคคลที่เรารัก บุคคลที่เรา ปรารถนาให้เขาเหล่านั้น พ้นทุกข์ สามารถฝึกฝนตน และออกไปจาก การวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดนี้ได้เท่านั้นลูกเอ๋ย แม้แต่ พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ที่บังเกิดขึ้น มาตรัสรู้บนโลกนำพานำทางคนให้พ้นทุกข์ได้นั้น ยังไม่สามารถเลยลูกเอ๋ย ที่จะเปลี่ยนแปลง กฎแห่งกรรม กฎของความไม่เที่ยงแท้ เปลี่ยนโลกเปลี่ยนจักรวาล ให้มีความสุขได้ในทุกๆดวงจิต ไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนเป็นสุข ไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคน พ้นทุกข์ได้เลยลูกเอ๋ย ได้แต่เพียงมา เพื่อแสวงทาง เมื่อเจอทางแล้ว ก็ได้แต่เป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้นเอง บุคคลผู้ใด ที่เดินตามและออกไปจากวัฏสงสารนี้ได้ บุคคลผู้นั้นก็จึงพ้นทุกข์ได้ บุคคลผู้ใด ที่ไม่สามารถประพฤติปฏิบัติตาม ไม่สามารถเดินตามได้ เขาก็ยังคงทุกข์อยู่ จมอยู่เช่นนั้น แม้พระพุทธเจ้าจะบังเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้กี่พระองค์ก็ตามลูกเอ๋ย ฉะนั้นจงหมั่น ทบทวนไตร่ตรอง ให้เห็นความเป็นธรรมดาของโลกเถิดลูกเอ๋ย เพื่อเกิดการปล่อยวาง เมื่อเกิดการปล่อยวางแล้ว เราก็จะได้ไม่ต้องเอาทุกข์ของโลกมาแบกไว้ เราก็จะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์กับสิ่งเหล่านั้น เราก็จะได้เป็นแต่สักแต่ว่าเป็นในการช่วยเหลือตามกำลังของตน แม้พระพุทธเจ้า ยังเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น ฉะนั้นลูกเองก็จงเป็นแต่เพียงผู้บอกทางผู้ช่วยเหลือตามกำลังแห่งตนเถิดลูก แล้วลูกนั้นก็จะช่วยบุคคลผู้อื่นให้พ้นทุกข์ได้ในระดับหนึ่ง แล้วลูกนั้นก็จะได้ไม่ต้องเอาความทุกข์เหล่านั้นมาแบกเอาไว้ ทำให้ลูกนั้น ต้องเหน็ดเหนื่อย ต้องเป็นทุกข์เสียเอง พระยาธรรมเอ๋ย หากจิตของลูกนั้น กำลังดำเนินอยู่ ในจุดตรงนี้ จงหมั่นฝึกฝนตน ให้มีพลังในจิต ให้มีพลัง ในการ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงตัวของเรานี้ให้ได้ให้อยู่เหนือคำว่าธรรมชาติหรือความเป็นธรรมดาของธรรมชาตินั้น แล้วลูกก็จะไม่ทุกข์เอง ทางที่จะเดินไปสู่ ทางพ้นทุกข์นั้น เราย่อมต้องมีเมตตากับผู้อื่น ย่อมต้องมีการปรารถนาจะช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ แต่ท้ายที่สุดแล้ว เราต้องเอาตนให้พ้นก่อน เราจึงจะช่วยบุคคลผู้อื่นได้ เรายังอยู่ในท่ามกลางระหว่าง ความเป็น ทุกข์อยู่ในความเมตตาที่มี ฉะนั้นจงรีบปั่นบุญปั่นบารมี ปั่นการประพฤติปฏิบัติของตน ให้ ไปไกลกว่านั้น ให้ข้ามในเขตนั้นไปให้ได้ แล้วลูกจะมองเห็น ความเป็นธรรมดา ลูกจะไม่ทุกข์กับมันอีกต่อไป
สาธุ